หญิงคนหนึ่งนะคะก็ได้ร้องเรียนว่าผู้สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนหนึ่งค่ะได้ยกเลิกการจองห้องพักของเธอผ่าน Airbnb ในนาทีสุดท้ายเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะเพียงเพราะเชื้อชาติของเธอที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียค่ะ กรมการจัดหางานและที่อยู่อาศัยอย่างเป็นธรรมในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐกำลังตรวจสอบข้อร้องเรียนของดินซูหญิงสาวที่อ้างว่ามีการเลือกปฏิบัติต่อเธอโดยเธอได้รับข้อความจากเจ้าของห้องพักเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่จะ
There were
เดินถึง
flash flood warnings all day.
ที่พัก บนภูเขา ในเมือง
I asked the woman, I said, hey, that my two friends come, right?
แซนเบอร์นาร์ ดิโน
Like,
รัฐ แคลิฟอร์เนียว่า
should we give you cash or how much did you say it was again?
เราไม่ให้คุณเช่าห้อง
And
แม้ว่าคุณจะเป็น
she says, absolutely not.
คนสุดท้ายที่ เหลือบนโลกใบ
And I say,
นี้
but you said yes.
ด้วยเหตุผลเดียวเลยคือ
Here's screenshots of text messages where you said that I can bring my friends.
คุณเป็น คนเอเชีย ก่อนหน้านี้ซูซึ่งจบปริญญาจาก
And she says,
มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอส
you must be high if you think that that will be okay.
แอนเจลิส สาขากฎหมายได้ร้องเรียนไปยัง Airbnb
The biggest weekend, Big Bear.
และส่งผลให้ เจ้าของห้อง
And then she said, no, like, we're done.
พัก ซึ่งเป็นผู้
And she canceled the trip.
สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์ถูกตัดออกจากระบบ Airbnb แล้ว
And she said, like, one word says it all, Asian.
และ
And
เธอก็ได้ยืนยันนะคะว่าจะช่วยเจ้าหน้าที่เพื่อบังคับใช้กฎหมายต่อต้านการเลือกปฏิบัติในรัฐแคลิฟอร์เนียและเป็นสิ่ง สำคัญที่จะแสดงให้
she said, this is why we have Trump.
เห็นว่า
And she said,
การแบ่งแยกเชื้อชาติเป็นสิ่งที่
like,
ไม่อาจยอมรับได้ในรัฐแคลิฟอร์เนีย
we can't have foreigners telling us what to do. She said that to me.
Airbnb เป็นบริการจองที่พักออนไลน์เชื่อม
I'm an American citizen. This is my home.
โยงระหว่างเจ้าของที่พักและนักเดินทาง
I've been here since I was 3 years old.
โดยมีที่พักให้ เลือกหลาก หลายค่ะ
America is my home. I consider myself an American.
ทั้งอพาร์ตเมนต์โรงแรมและโฮมสเตย์
But this woman discriminates against me for being Asian.